พลังงานไพ่ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า และผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ คลิปนี้ ไพ่อยากบอกอะไร ขอเช็คพลังงานผู้ที่จะถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ ว่าเป็นพลังงานของใคร พลังงานของผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เป็นพลังงานของ The Sun ว้าว เป็นพลังงานรวย พลังงานของผู้มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ พลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ เป็นพลังงานรวย เป็นพลังงานของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นพลังงานของพ่อหมอแม่หมอ พลังงานของคนที่ รักความยุติธรรมนะคะ เป็นพลังงานของคนธาตุไฟ พลังงานของคนที่นั่งสมาธิทำสมาธินะคะ พลังงานของราศีธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็จะมีกรกฎมีนพิจิกนะคะ พลังงานธาตุไฟก็จะมี เมษสิงห์ธนู พลังงานของคนธาตุดินนะคะ ก็มา พลังงานของคนธาตุไฟธาตุน้ำก็มานะคะ เป็นพลังงานของพ่อมดแม่มดพ่อหมอแม่หมอ พลังงานของคนที่ทำสมาธินั่งสมาธิเชื่อมต่อกับภายใน เชื่อมต่อกับครูบาอาจารย์ พลังงานของความยุติธรรม พลังงานของคนที่ ประสบความสำเร็จและร่ำรวยนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ พลังงานโดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับไพ่กันนะคะ ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้คะ ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ไพ่เฉลยออกมา ขอให้ข้าพเจ้าเข้าใจไพ่ที่ออกมานะคะ 5 ดาบ 2 ไม้เท้า พลังงานธาตุลม เมถุนตุลกุม พลังงานธาตุไฟ เมษพิจิกธนู ขอเปิดไพ่ทีเดียวนะคะ พลังงานธาตุน้ำก็มา พลังงานธาตุดินก็มา มาทุกราศีเลยนะคะ ไพ่นะคะ อยากจะบอกว่า สิ่งที่ เป็นปัญหาของคุณ ความเบื่อหน่าย สิ่งที่ คุณ พบเจอกำลังจะจบสิ้นลงแล้วนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในเร็วๆนี้นะคะ คุณเหมือนคนที่ ละพวก ที่เป็นความ คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะคะ แล้วก็เหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณจะ ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ จะทำนะคะ คุณกำลังทำอะไรบางอย่าง ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่ผ่านมา มันเหมือน คน ที่มองไม่เห็นข้อดีของตัวเองนะคะ แต่คุณก็กลับมาเชื่อมต่อกับภายในของตัวเอง แล้วก็ทำในสิ่งที่คุณทำได้ คุณเป็นคนมีพรสวรรค์รู้วิธีที่จะ ทำอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าอาจจะเป็นคนอ่อนไหวนะคะ แล้วก็ เหมือนทำได้หลายอย่าง แต่ก็มีตัวเลือกเยอะ ไม่รู้จะทำอะไรจับต้นชนปลายไม่ถูก ทีนี้คุณก็เหมือนคนที่แบบรวบรวม สิ่งที่คุณมีแล้วมาวิเคราะห์นะคะว่า ถ้าคุณมัวเบื่อ คุณก็ไปต่อไม่ได้ชีวิต คุณก็เลยเหมือนสละทิ้งสิ่งที่มันทำให้คุณอะ เครียด คุณเบื่อ หรือคุณจม คุณตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองกระทันหัน แล้วเป็นเสมือนเด็กน้อยที่ไม่คิดอะไรนะคะ ทำไปออกเดินทางไปตามความสามารถที่คุณมี แล้วคุณ ค้นพบตัวเองนะคะ คุณค้นพบตัวเองว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง และมันจะสำเร็จนะคะ ขอเปิดเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญ เหมือนรู้ละรู้แผนรู้ตัวเองแล้วว่าจะเดินไปทางไหน แล้วก็ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ แบบไม่คิดมาก ไม่คิดเยอะเหมือนที่ผ่านมา เหมือนคุณแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างกระทันหัน แต่ก่อนจะเป็นคนที่แบบแคร์ความคิดคนอื่นมากเลยนะคะทำให้ก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ ตอนนี้รู้ตัวเองแล้วว่า ไม่ควรแคร์อะไรที่ ไม่จำเป็น ทำให้คุณได้ค้นพบอะ ทำให้คุณได้แบบค้นพบตัวเองอะว่าคุณอะ มีของดีอยู่ในตัวเองอะคุณกลับมานั่งสมาธิกลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนภายในอะ กลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน แล้วก็เหมือนคุณไม่เร่งรีบแล้วคุณก็แบบปล่อยไหลไปเรื่อยๆค่อยๆนี่มันจบแล้วสิ่งที่คุณแบบ อุปสรรคปัญหาที่คุณเจอมาความท้าทายต่างๆที่คุณแบบใช้ชีวิตมามันจบลงแล้วเพียงแค่คุณอะกลับมา ทำสมาธิแล้วก็อยู่กับตัวเองพินิจพิจารณาตัวเองว่า เราจะทำยังไงต่อไปเหมือนคุณคุยกับ Higher Self คุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณได้คุณเชื่อมต่อได้ มันจบแล้วอุปสรรคปัญหาตอนนี้คุณเป็นพลังงาน The Star เลยอะ แล้วคุณจะ ทรัพย์เปิดนะคะพลังงานรวยมาเลยนะ เหมือนคุณเป็นตัวหลักเลยทีเนี้ย ต้องเป็นผู้นำจะทำเรื่องอะไรสักอย่างแน่เลยอะเหมือนคุณเป็นตัวหลักเลยอะ พอได้แล้วนะคะเรื่องที่มันเจ็บปวดไม่ว่าจะปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เรื่องเงินหรือสุขภาพการงานอะไรก็แล้วแต่นะคะปล่อยวางมันได้แล้วนะคุณอาจจะเคยถูกล่อลวงหรือไปหลงผิดเรื่องกิเลสตัณหาใดก็แล้วแต่นะคะ มันกำลังจะจบลงนะ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ มันไม่มีอะไรสิ้นสุดแค่วันนี้นะคะมันยังมีวันพรุ่งนี้และ ต่อให้ที่ผ่านมาเจอกับคนเหลี่ยมเยอะเล่ห์เหลี่ยมจัดอะไรก็แล้วแต่นะคะปล่อยเขาไปนะคะเดี๋ยวเขาก็ได้รับบทกรรมของเขาเองนะคะเรากลับมาใช้ชีวิตอย่างอิสระและมีความสุขเสรีนะคะไม่ต้องไป คิดเยอะคิดมากกับคนที่จะว่าเราไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังนะคะ มีคู่หูในการเดินทางด้วย นี่ยังไงก็กลับมานั่งสมาธินะคะเชื่อมต่อกับจักรวาลเชื่อมต่อกับครูบาอาจารย์ของคุณนะคะแล้วคุณจะมีความสุขนะคะจะทำอะไรก็ทำนี่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันในเร็วๆนี้นะคะอาจจะภายใน3วัน7วันหรือไม่เกิน1เดือนนี้นะคะสิ่งที่คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเนาะค่ะเป็นเรื่องเงินนะคุณจะได้เปิดทรัพย์นะคะแล้วก็เป็นผู้นำในการทำอะไรสักอย่างขอให้คุณลงมือทำอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจไม่ต้องย่อท้อนะคะแล้วก็ ทำตัวให้ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากเนาะเหมือนเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่มีความตั้งใจจะ เดินไปตามทางที่ตัวเองฝันนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณทำและก็ขอให้เชื่อมต่อกับครูครูบาอาจารย์อยู่เป็นประจำนะคะ อย่าทำบ้างหยุดบ้างหายบ้างนะคะ ขอให้ทำอย่างต่อเนื่อง ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีใครสามารถที่จะมาดึงคุณให้ดำดิ่งลงได้ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณ ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดคุณได้พลังงานคุณก็จะเปลี่ยนนะคะ ขอให้คุณมีชีวิตที่ดีมีวันที่ดี คุณเป็นคนเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนะคะ วันนี้ก็ไพ่เล่าเรื่องประมาณนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดหรือก้าวล่วงใครไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีความสุข สิ่งใดที่กำลังจะทำอยู่ก็ขอให้สำเร็จนะคะ สิ่งไหนที่ผ่านมาแล้วจบไปแล้วก็ขอให้วางมันลง แล้วอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะ มีความสุขในทุกห้วงขณะจิตขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะสำหรับวันนี้ Tarot for Energy Healing ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ